อย่าไปเบียดขากล้องแม่มานี่ ไปเอาผ้าปูที่นอนไหมเบิ่งในมันเป็นอัน ปกติอยู่อพาร์ตเมนต์บ่แม่นจั่งซี้เด้ น้ำมันเป็นกับน้ำเนี่ยคุณยายสังเกตว่า ศูนย์ไหนน้ำ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เอาเว้าฮอดใส่แล้วเว้าฮอดผัวฝรั่งนั่นติเรื่อง นะ ก็นั่นแหละนะ คุณยายก็ บ่ได้เป็นคนคิดบวก 100% ดอกว่าแต่ว่าก็พยายามมาแหละว่าเพราะว่า คันเฮาคิดลบคิดลบคิดแต่ลบทุกมื้อทุกมื้อเฮาก็สิเป็นโรคประสาทเด้พี่น้องผัวบ่ได้เป็นเด้เฮานี่แหละเฮาสิเป็นโรคประสาทเป็นโรคซึมเศร้า ก็คิดใหม่ มันบ่มีอิหยังดอกนะมารักษาได้นอกจากใจของเรา เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะเขาว่า เปลี่ยนเนี่ยมันเหมาะสมเลยเนาะ ไปคิดแต่ว่าสิอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ เบิ่งแต่ดาราเขายังเลิกกันเบิ่งเนี่ย ทั้งสวยทั้งหล่อเป็นหยังเขาคืออยู่นำกันบ่ได้อันเป็นอีหยังเขาคือจังต้องเลิกกันเอามันก็คือกันนั่นแหละ เพราะว่ามันต่างคนต่างคิดคิดเยอะคิดมากกูก็ต้องการมึงก็ต้องการกูอยากได้มึงอยากได้มึงไม่ให้เลยกูจะเอาอย่างเดียว มันก็ไปว่าอะไรได้พี่น้องไปต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นผัวเมีย นะผัวเมียอะไรเหี่ยใจทำใจเถอะ มันก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องผัวเมียมันไม่มีอะไรมากหรอก มีแค่นี้แหละอย่านอนอย่านอนแม่จะ ขอร้อง กูซื้อแมวเนี่ยคือยุ่งยุ่งจ้ะ เห็นไหม มันบ่ไปนอนหมองอื่นเดี๋ยวมันสีนอนตรงนั้น แม่จะใส่ ปลอกหมอนแล้วแม่จะใส่แล้ว แม่เปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมลูก ทางนี้ทางนี้ เปลี่ยน อย่าขัดใจแมวนะ แมวจะโกรธทันที เห็นไหม แมวไม่ชอบแมวก็คือไม่ชอบอย่าบังคับแมวนะ แมวมันเป็นพันธุ์มันเป็นอะไรที่มันเป็นสัตว์ที่บังคับมันไม่ได้นะมันคือหมาเนี่ย แมวนี่มันสิ ตามใจมัน ตามใจมันตามใจกูเลยแมวบอก เอาที่ใส่ละหมองเขา เอาคุณยายก็มาเว้าซ้ำนี่เนาะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเว้ายาวมันก็สิไปยาวเนาะก็สิมานะ มันบ่มีเขาเอิ้นว่าหยังก็ ไม่ว่าจะผัวไทยผัวฝรั่งหรือว่า ผัวในโลกนี้ <laughs> มันคือกันเบิดพี่น้องมันบ่มีดอกว่าที่มันสิมาจะ ดี100%ชั่ว100%นู่นนี่นะมันคือกันเบิดพี่น้องก็ทั้งทำใจเอาแหละเนาะก็ อยู่ยังไงให้มันมีความสุขอยู่จังไหนเฮาก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเอาแหละปรับเปลี่ยนความคิดคันเฮาคิดว่ามันอยู่แล้วบ่มีความสุขอยู่แล้วมันทุกข์เอาคุณยายคิดจังซี่เด้สมมติว่าคุณยายอยู่กับคุณตาเนี่ย คุณยายทิพย์กับคุณตาเนาะก็ยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณยายอยู่กับคุณตานี่คุณยายทุกข์ 50% โอ้ก็จะคิด 50% เลยนะมึงทุกข์อ่ะแม่นบ่ ก็ ต้องคิดแล้วว่ามันควรจะอยู่มันควรที่จะ ไปต่อไหมหรือว่ามันควรที่จะ ไปเริ่มต้นกับใครใหม่หรืออะไรยังไงนะ ชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกเราเป็นคนเฮาเป็นคนกำหนดมันเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปคิดว่ากูแต่งงานกับคนนี้แล้วกูไม่มีความสุขกูก็ต้องอยู่กับคนนี้บ่แม่นผิดถนัดนะคะ ก็คิดเอาแล้วกันบวกลบคูณหารแล้วมันมีความสุขสมมติว่ามันมีความสุข 60% 60% ทุกข์ 40% เฮาก็ ไปหาข้อที่มันทุกข์ล่ะ ก็ไปหาข้อหมองนั้นก็ไปคุยกันกับผัวว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคุณยายก็เฮ็ดจังซั่นคือการสมัยก่อนคุณยายมานี่ทุกข์ 100% ทุกข์อีหลีอีแม่ทุกข์ทุกข์บ่แม่นทุกข์ ทุกข์กับใจเจ้าของนี่แหละเพราะว่าเฮาเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดโน่นคิดนี่คิดนั่น เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังคือจังเป็นหยังซี่เป็นหยังคือบ่เป็นตามที่เฮาคิดเป็นหยัง สามี ฝรั่งที่ว่าแต่งงานมาแล้วคิดว่าเขาจะดูแลเราอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมมันบ่แม่นเด้มัน หน้ามือเป็นหลังตีนหน้ามือเป็นหลังตีนเข้าใจบ่ ทำไมกูต้องไปหางานทำทำไมต้องเรียนภาษาทำไมกูต้องไปเจอ สังคมแบบนี้ทำไมกูต้องไปเจอโอ้ยเมื่อยพี่น้องแต่ต้องเรียนรู้อีกเยอะสายฝอ ก็เหมือนผัวไทยแหละก็เหมือนกันเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆนะมันก็ต้องเรียนรู้กันไปแล้วเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนความคิดนะแล้วก็บวกลบคูณหารแล้วมันมีสุข มากกว่าทุกข์ไปต่อกันได้แต่ว่าคันมัน 50-50 ต้องคิดละเด้50สุข50ทุกข์ จะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ก็แล้วแต่เฮานะมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาแหละว่าเฮาสิไปต่อหรือว่าเฮาสิ พอซ้ำนี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจใครว่าใครจะมองมึงใครจะมานั่งมองว่าอีห่านี่เปลี่ยนผัวอีกแล้วอีนั่น แล้วยังไงอ่ะ มึงได้มาทุกข์กับกูไหมมึงวิจารณ์กูอ่ะมึงได้มาทุกข์มึงได้มามีความสุขมึงได้มาอย่างกับกูบอมึงคนที่มันวิจารณ์น่ะ no สน no care นะคะอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนคนวิจารณ์คุณยายไม่สนแล้วแต่มึงมึงอยากวิจารณ์มึงวิจารณ์ไปเลยกูไม่สนคือจังคุณยายมาอยู่นี่ใหม่ๆคุณยายมากับผู้ชายคนหนึ่งอันยกตัวอย่างอันไหนๆก็พูดแล้วนะก็อยากจะเปิดให้มันหมดเนาะ ก็สิเปิดให้มันหมดว่าอัน ตอนนี้คุณยายก่อนที่คุณยายจะได้มาแต่งงานอ่ะไหนๆก็เว้าแล้ว ก่อนที่คุณยายจะได้มาแต่งงานกับคุณตาเนี่ยคุณยายอ่ะได้มากับ ฝรั่งคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมาสันเถาะมาเที่ยว อัน เรื่องนี้มันก็เนาะมันผ่านมาแล้วก็บ่อยากเว้าแต่ว่าคุณยายก็โดนวิจารณ์เด้ โดนวิจารณ์ยับเหมือนกันอันนั้นกูยังไม่ได้แต่งงานนะคะกูยังไม่ได้แต่งงานกูแค่มาเที่ยวกูแค่มา เขาเชิญให้มาเที่ยวมาเยี่ยมมาดูแล้วยังไงคะ กูไม่มีสิทธิ์เลือกใหม่เหรอในเมื่อกูมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันบ่มีความสุขมึงเอากูมาเนี่ยมึงพากูมาเยี่ยมบ้านมึงอ่ะแต่มึงไม่พากูไปเที่ยวไหนเลยมึงให้กูมาอยู่แต่บ้านมึงกูมาทำความสะอาดบ้านมึงเอาง่ายๆซะวะ แต่ว่าคนนั้นน่ะรวยผู้ชายคนนั้นรวยโอ้รวยสายเป๋เอาง่ายๆว่ามันสายเป๋ว่าแต่งอนนี่มึงว่าแต่งอนนี่ว่าเงินไปเลย 5,000 5,000 คน 2,000 คน 3,000 คนว่าแต่มึงงอนแต่ถามว่ามึงจะอยู่อย่างนี้เหรอมันอยู่ไม่มันได้เงินก็จริงแต่กูไม่มีความสุขอ่ะมึงเข้าใจไหมกูเป็นคนสายฮาสายเที่ยวสายอย่างนั้นมันสายปาร์ตี้เด้บ่แม่นมักคนบ่แม่นคนชอบที่จะไปปาร์ตี้ไปเทคไปผับไปบาร์แต่ว่าผู้ชายคนนี้พาไปแต่เทคแต่ผับแต่บาร์ กันนะ เราก็เป็นคนที่แบบเฮาเขาเอ่ยมาอย่างก็ เฮาใส่ชีวิตมาความทุกข์ เฮาลำบากคือคนเฮามันก็สิมีปมในใจแม่นบ่ ปมทุกคนมีปมกันหมดแหละเฮาก็สิมีปมของเฮาก็สารพัดปมแหละเนาะที่เฮาเจอมาพอเฮากินเหล้าเข้าไปปุ๊บ ที่หลายๆคนบอกว่าอย่าให้เหล้ากินเราบางทีกูก็ เข้าใจบ่ มันมากันแบบว่า ชนแก้วชนแก้วบางทีกูก็ระเบิดตูมเพราะกูเมาไม่ได้กูขาดสติ <laughs> คุณยายเป็นสันอิลิเพราะว่าเมาแล้วสิเป็นแบบนะ เพราะว่าเฮาก็สิเป็น คนไทยหลายๆคนคุณยายคิดว่าเป็นสั่นดราม่าดราม่าชีวิตดราม่านะ แต่ฝรั่งเขาไปนะมันก็มีในฝรั่งบางคนก็เป็นคุณยายก็เห็นคือกันก็จะมูคุณตาดิมีความทุกข์เมาแล้วก็ฮ้องไห้ปรับทุกข์กับคุณตา อัน จะชวนตีคือกัน เข้าใจบ่ มันมีเหมือนกันหมด มันไม่ใช่แต่คนไทยนะคะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็จะมีแค่ส่วนน้อยน้อย แต่ว่าผู้หญิงไทยเราก็จะเยอะเยอะ ดราม่าเยอะสุดๆ ดราม่าคุณยายก็เป็นคือกัน แล้วบัดนี้มาเว้าพื้นเรื่องคุณยายมาเยี่ยมผู้ชายคนนั้น ก็มาเยี่ยม 3 เดือน แต่ว่าอยู่บ่ครบ 3 เดือนหรอก ว่าอยู่ 2 เดือนกว่าๆ ก็กลับก่อนกำหนด เพราะว่า เข้าใจบ่ คือมันมาอยู่แล้วมันไม่ใช่ มันบ่มีความสุข มันบ่แม่นนู่นนี่นั่น แล้วคุณยายก็ไปแชท แชทอันอีหยังวะ อันเว็บนั่นน่ะ แชทแต่โดนแล้วล่ะ ก็แชท เฮาอยากมีผู้ชายแบบว่าไม่ใช่คู่นอนนะคะ เป็นสามีค่ะ แต่งงาน อยากได้ผู้ชายที่ขอเราแต่งงาน แล้วก็ <coughs> เขาเอิ้นหยังอะ จริงจัง มีอนาคตไปด้วยกัน บ่แม่นว่าเอากูมา แล้วก็ไม่มีอนาคต ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้หีรู้แตด เอา อันนี้บ่อยากเว้า มันหยาบคายเนาะ โดนๆ ก็มาเทื่อหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังดอกว่า คลิปคุณยายส่วนมากก็บ่ค่อยเว้าหยาบคายดอกว่า แต่ว่านานๆ ก็จะมาสักทีหนึ่งเนาะ มันเพื่ออรรถรสในการเว้า อ่ะ เอาซะว่า ก็มาเยี่ยมผู้ชายคนนั้นมันบ่ผ่าน เฮาก็เลยได้ไปแชทเจอกับคุณตา ไปแชทนี่เด้อ กว่าสิเจอผู้ชายที่นั่งคุยกับเฮาจริงๆ จังๆ มันบ่แม่น มันไม่ใช่ มันบ่แม่นง่ายเด้เธอ ฝรั่งนี่มันคิด เวลามันเห็นแม่ญิงไทยนี่ มันคิดแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียว เออ มันเป็น ก็บ่เข้าใจคือกัน ตอนนี้คุณยายก็เจอ คุณยายก็เจอกัน เวลาที่ผู้ชายมันเห็นคุณยาย เวลาที่คุณตาพาคุณยายไปปาร์ตี้ เวลามันเห็นเฮานี่ มันคือจั่งมันเห็นขนมหวานนี่แหมสู บางเทื่อกูก็คิด กูก็สูน สูน เวลากูกินเหล้าไปแล้วกูสูน เข้าใจบ่ คุณยายเป็นคนที่มักเว้า มักเว้าทะลึ่งตึงตัง แต่ว่าเป็นคำเว้า แต่ว่าบ่แม่นว่าอัน มึงจะมาจับกูมานู่นนี่นั่น คุณยายสิต่อยทันทีเลย คุณยายจะสูนขึ้นมาทันที โมโห เข้าใจบ่ แต่ว่าบางเทื่อก็พยายามทำใจ เพราะว่าคุณตามันเป็น บางคนเขาก็เป็นจั่งซั้น มันเมา เข้าใจบ่ มันเมา มันก็บ่ แต่ว่าบางทีมันมาจับเฮา จับแบบว่า คันมาแบบเยอะๆ เกิน คุณยายก็จะเป็นแบบสูน เออ นั่นแหละ เป็นประมาณนี้ ก็เว้าสู่กันฟังเนาะ ก็มาเว้าเรื่องอันที่มาเยี่ยมนะ มันบ่แม่น มันไม่ใช่ คุณยายก็ไม่ไปต่อนะคะ <laughs> ก็พอส่ำนี่ก็บอกเลิกเขา ฉันจะกลับ ฉันจะกลับบ้าน โอ้ย บักห่านั่นก็เปรตคือกัน คันเฮา พอเฮาบ่เลือกมันแล้ว มันก็เปรต มันบ่เป็นธรรมดาเด้เธอ เงินที่มันให้เฮา เฮาก็เก็บไว้ แม่นบ่ เฮาเก็บไว้ อัน คุณยายสิเป็นคนที่นับเงินตลอดว่ามีเงินในกระเป๋าจักบาทจักบาท เท่าใดเท่าใด เธอฮู้บ่ ว่ามันน่ะขโมยเงินในกระเป๋าเฮานั่นน่ะ คุณยายมารู้อีกทีคุณยายไปขึ้นเครื่องแล้ว แล้วมื้อที่มันอันไปส่งคุณยาย ฮู้บ่ ทั้งตำรวจทั้งหมา มาดมกระเป๋าคุณยาย กูถามหน่อย ใครจะรู้ว่ากูมีเงินในกระเป๋า ในเมื่อมึงเป็นคนให้กูคนเดียว ใครเป็นคนแจ้งตำรวจ เข้าใจไหม เปรตไหม อันนี้เรื่องนี้บ่ได้อยากเว้า บ่ได้อยากสิเอามาเว้าเด้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่คุณยายเจอในประสบการณ์ มันเป็นอีหลี ฮู้บ่ มื้อที่คุณยายบอกเลิก ก็บอกเลิกเขา เขาก็ไห้ เขาก็ฮ้องไห้ แต่ว่าอันก็ตัดไป เว้า มื้อที่ไปขึ้นเครื่องมันก็ฮ้องไห้ บักห่านั่นน่ะ มันก็ไห้ บักฝรั่งคนนั้นน่ะ เออ มันก็ไห้ โอ้ย ดราม่าสุดๆ เหมือนรักกูสุดๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพอกูย่างเช็คอินเข้าไปแค่นั้นแหละ กูย่างเข้าไป บ่ทันได้ว่า ทั้งตำรวจทั้งหมาตรงมาหาคุณยายเลย อันนี้คุณยายเจอมาแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงที่อย่าไปไว้ใจใครใดๆ ทั้งสิ้น แม้แต่ผัวเราที่นอนด้วยกันตอนนี้ก็อย่าไว้ใจนะคะ อย่าได้คิด <laughs> อีหลี มันแจ้งตำรวจบอกว่าเฮาน่ะมีเงินในกระเป๋า คิดดูว่ามันเปรตไหม เออ มันไม่ใช่มีแต่ผู้ชายไทย ฝรั่งมันก็เป็น เห็นไหม ตำรวจก็มาดม หมานี่มาดมกระเป๋าคุณยายเลย กระเป๋าที่คุณยายสะพายเนาะ ดม แล้วก็ให้นับ ก็ถามว่ามา อันเธอมาอยู่นอร์เวย์จัก เขาก็ถามไปแหละว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซั้น เขาก็ตอบไปว่ามาเยี่ยมคนนี้คนนี้นี่ แล้วก็ อัน สิเบิ่งเงินในกระเป๋าเฮา ขอเบิ่ง ขอตรวจกระเป๋าได้บ่ อ้าว ก็ตรวจ มีเงินอยู่ 13,000 กว่าโครนมั้ง ตอนนั้นจำได้ 13,000 13,000 โครนที่ว่าเขาให้เฮา เฮาก็เก็บเล็กผสมน้อย แต่ว่าจริงๆ เงินตรงนั้นน่ะ มันจะต้องมีทั้งหมด 15,000 บ่แม่น 16,000 เออ มันจะต้องมีเงินอยู่ในกระเป๋านั้นน่ะ 16,000 เพราะว่ากฎหมายของนอร์เวย์เขาให้ถือเงินโครนกลับเมืองไทยได้ประมาณ 20,000 บ่ ตอนนั้นสมัยก่อนเนาะ แล้วบัดนี้คุณยายมีเงินอยู่ คุณยายก็บ่ได้ว่า เออ นะ ก็บ่ได้ย้าน เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิด เข้าใจบ่ บ่ได้ย้าน บ่ได้หยัง แล้วเขาก็ถามว่าเงินนี่เธอได้มาจากใด เฮาก็บอกว่าได้มาจากแฟน จากผู้ชายคนนี้ที่เฮามาเยี่ยมเขา เออ เขาก็ให้เงินเฮาค่ะ เขาเอิ้นว่าหยังก็ คริสต์มาส วันเกิดนู่นนี่นั่น เขาให้เฮาค่ะ เฮาไปเที่ยวช้อปปิ้ง เฮาบ่ได้ไปช้อปปิ้ง เฮาก็เก็บเงินไว้ เฮา เออ นะ เขาก็ถาม คิดว่าเฮาไปรับจ้างเงินดำอิหยังซี้นะ แต่ว่าคุณยายก็บอกเขาไป บ่ได้สั่น บ่ได้หยังเลยเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิด ก็สั่นอยู่ว่าตอนที่ว่า โอ้ กูเดินเข้าปุ๊บ ตำรวจแม่งยิงผู้ชาย แล้วก็หมาตัวหนึ่งตรงดิ่งมาหากูเลยอะ มึงคิดว่ามีคนแจ้งไหมอะ เออ เธอคิดว่ามันสิมีคนแจ้งบ่พี่น้อง เบิ่งเอา ส่ำนี้ เฮาบ่ได้โง่ บัดนี้ ตอนที่ตำรวจนับเงินเฮาน่ะ เงินมันเหลืออยู่ประมาณ 13,000 เงินมันหายไป 3,000 เอ้า คุณยายก็ไปนับเงินข้างบน บนเครื่อง เงินมันหายไปไหน 3,000 เธอคิดดู ฝรั่งอันนี้ เบิ่ง แต่ว่าก็ย้ำทำมันจบไปแล้ว แล้วคุณยายก็สานต่อกับแกรี่แม่นบ่แล้วแกรี่เขาก็บินไปเยี่ยมคุณยายคุณตาเนี่ยเขาก็บินไปเยี่ยมคุณยาย โอ้ย ตอนนี้คุณยายกลับมาคุณตาเชิญให้คุณยายมาเยี่ยมคุณตาอีกรอบหนึ่งก็คือหน้าซัมเมอร์แม่นบ่ตอนนี้เฮามาเยี่ยมผู้ชายคนนั้นน่ะมันเป็นหน้าหนาวหน้า winter แล้วเขาก็เชิญคุณตาน่ะเชิญเฮามาอีกรอบหนึ่งคุณยายก็บ่ได้คิดว่ามันสิผ่านดอกว่า แต่ว่ามันผ่านคุณตาเขาก็โดนคือเฮาคือกัน เพราะว่าคุณตาเขาก็โดนแม่ยิงไทยถิ่มเขากันเพราะว่าเขาจน อันนี้ฟังจากที่เขาบอกให้เฮาฟังเนาะเฮาก็บ่ได้อยากไปพาดพิงถึงผู้หญิงไทยของเขาคนเก่าแล้วก็เฮาก็บ่รู้แต่ว่าคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะ ความชอบอย่างสิมันอาจจะบ่คือกันนะก็เว้าสู่กันฟังกันนะก็มาอีกรอบนึงมาเยี่ยมคุณตา โอ้ยสารพัดแหละ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะพวกกระจายข่าวพวกอันสอดรู้สอดแนมวิพากษ์วิจารณ์อยากรู้อยากนั่นแหละ วิจารณ์ ไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยบ่แม่นคนบ่แม่นคุณยายนี่ไม่บ่แม่นไม่ได้ธรรมดาเลย อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นยังไง กูทุกข์มึงมาทุกข์กับกูไหมล่ะ เออ กูบ่มีความสุขมึงมามีความสุขกับกูบ่ล่ะ เอาแล้วยังไง กูจะเปลี่ยนผู้ชายแล้วยังไง มึงไม่เปลี่ยนหรือไง มึงแต่งแล้วมึงยังเปลี่ยนเลย กูยังไม่ได้แต่งกูมีสิทธิ์เลือกไหมกูก็มีสิทธิ์เลือกเห็นบอกก็มีสิทธิ์เลือก คุณยายก็มีสิทธิ์เลือก เอาเว้าอีหลีซะว่า ตอนนี้นะอายุ43แล้ว43แล้ว แต่ก็ไม่ได้กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เข้าใจบ่บ่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงคันมื้อนึงอยู่กับคุณตาแล้วมันไม่มีความสุขมันทุกข์มึงจะอยู่ไว้เพื่อ เข้าใจไหมมันยังมีอยู่ มันยังมีสิทธิ์อยู่ คันว่าอยากมีผัวกลับเมืองไทยกลับไปอยู่บ้านเฮาแม่นบ่ไปหาเก็บผักบุ้งผัด ทอดไข่มันก็บ่ตายหรอกว่าเออมันก็อยู่ได้หรอกคนอื่นเขาอยู่ได้เขาก็อยู่ได้คืออะไรมันบ่มันเฮาบ่ได้กินเยอะแยะมากมาย ตอนนี้แก่แล้วกินอะไรก็กินเห็นไหมทุกวันนี้ก็กินแค่ต้มไข่กินก็อิ่มแล้ว ไม่อยู่เมืองนอกกินไข่ต้ม กินไข่เจียวไข่ดาวแล้วเป็นหยังอยู่เมืองไทยจะกินบ่ได้เออนะ มันจะไปกลัวอะไรในเมื่อมันทุกข์จะมานั่งทุกข์ทำไมเอาเอาซ้ำนี่แหละ ก็แล้วผู้ใดเขาสิมาวิจารณ์ว่ามึงอย่างง้นอย่างนี้มึงไม่ธรรมดา มึงเออกูไม่ธรรมดา คันกูธรรมดาก็บ่แม่นแล้วเว้ยเอานะ ก็แล้วแต่ผู้ใดก็สิคิดว่าเฮาเป็นอย่างนั้นอย่างซี่เป็นอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ เราก็ไปต่อของเรา ถ้ามันอยู่แล้วบ่มีความสุขก็ควรจะคิด ทุกคนคิดกันเองได้แหละเนาะมันบ่แม่นนะมามีใครไหมที่มาแต่งงานกับสายฝออายุ14 15ไม่มีนะคะ ทุกคนผ่านประสบการณ์มากันหมดแล้ว ทุกคนผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านจนมานะ มันบ่ต้องมาสอนกันหรอกเรื่องแบบนี้ มันรู้กันเบิดแล้ว มึงจะไปต่อหรือมึงจะพอส่ำนี้หรือมึงจะอยู่ยังไงก็นะ คุณยายก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ no สน no care นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เลยค่ะ วิจารณ์ไปเลย เอาคุณยายก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้เนาะ เรื่องประสบการณ์โดยตรงของคุณยาย แล้วก็เล่าเรื่องผัวเมียละเหี่ยใจอยู่ยังไงให้มันมีความสุข อยู่จั่งใส คันอันเรื่องการเฮ็ดงานบ้านคือกัน ทำยังไงให้เฮาเฮ็ดงานบ้านให้มันมีความสุข เฮาก็แค่คิดว่า อย่าไปคิดว่า โอ๊ย ผัวไม่จ่ายตังค์ ผัวบ่ให้เงิน ผัวมันบ่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ คิด เฮาก็คิด เออ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้ออกกำลังกาย ได้สุขภาพไหม เออ ทำแล้วบ้านสะอาดนะ บ้านสะอาด หอม น่าอยู่ คิดไป มันจะดีไหม มันดีกับเรา ดีต่อสุขภาพเรา ก็ดีกับผัวด้วย ผัวกลับมาบ้าน ผัวนี่ชมคุณยายประจำ จักว่ามันชมจากใจหรือบ่จากใจก็บ่รู้ หัวมันแหละ มันก็เว้าไปแหละ โอ้ย มันย่างเข้ามาบ้านหอม โอ้ย เธอเป็นเมียที่ดีอย่างงู้น อ้าว ก็ขอบคุณผัว ก็ได้ใจผัวไป เห็นบ่ ต่อให้มันไม่ได้เงินมันก็ได้ใจ มันก็ต้องมองแหละ มันสิเห็นอยู่แหละว่า เออ แม่ญิงคนนี้นะ อย่างงู้นอย่างนี้ มันก็ต้องคิดแบบว่า เออ อยู่แล้ว เฮ็ดแล้วมันน่าอยู่ เฮ็ดแล้วมันสะอาดสะอ้าน อย่าไปคิดแต่ว่า อัน โอ้ย ไม่ทำแม่มันหรอก ผัวไม่ทำ ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คุณยายก็บ่ได้ไปพาด บ่ได้ แล้วแต่คนเฮาชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันนะ คุณยายชอบบ้านสะอาด คุณยายมักเฮ็ด ทำความสะอาดบ้าน มักเห็นบ้านมีความสวยงาม หอม สะอาดสะอ้าน นะ คุณยายเป็นจั่งซี้ ความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ชอบอ่านหนังสือ เขาก็อ่านหนังสือ แต่คุณยายอ่านไม่ได้นะ คุณยายอ่านปุ๊บคุณยายจะหลับทันทีนะ คนเรามันก็คนละอย่างกันเนาะ เอามาเว้าส่ำนี้พอหอมปากหอมคอ อันคลิปนี้ก็บ่ได้ตั้งใจสิมาไลฟ์ดอกหวา บ่ได้ตั้งใจสิมาอัดวิดีโอดอกหวา แต่ว่าจักหน่อยนึงนะ พอได้เป็นอันกระแสนำเขาจักนิดนึง อาจจะเป็นเน็ตไอดอลในอนาคต โอ๊ย อย่าเถอะ ขอร้อง ไม่อยากเป็นเน็ตไอดอลนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยายก็มาเว้าประสบการณ์ของคุณยายโดยตรง มาเว้าประสบการณ์ที่เฮาพบเจอมา มันเป็นจั่งใด ก็อาจจะสอนน้องๆ หรือว่าผู้ใดพี่ๆ ป้าๆ ผู้ใดที่เขาอยากมาสายฝอนะคะ ก็นะ มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี ก็ต้องทำใจ เตรียมทำใจที่เราจะต้องเจออะไร แม่ผัวฝรั่ง แม่ผัวไทยคือกันเบิดละค่ะ <laughs> มันไม่ต่างกันนะคะ ยิ่งภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยละมึงเอ้ย เออ นะ มันเหมือนกัน มันเหมือนทุก มันบ่แม่น นะอย่าจินตนาการไปเองอย่ามโนไปเอง เจอมาหมดแล้วเจอสดๆร้อนๆนี่มาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกูเนี่ยนะ เอามาเว้าให้ฟังนะก็ อยากจะมาสายฝอก็ต้องทำใจเนาะผัวบางคน แอคทีฟเข้าป่าตากแดดนะมันก็ แล้วแต่คุณจะนั่งอยู่บ้านก็แล้วแต่คุณเนาะคุณยายเลือกที่จะไปเพราะอยู่บ้านแล้วจะเป็นประสาทนะคะอยู่บ้านแล้วจะเป็นประสาทคุณยายก็ไปโดนแดดไปโดนลมแล้วแต่มันดำก็ดำไปก็แล้วแต่มันนะผิวมันก็เป็นธรรมดาแหละเธอเอ้ยก็มันจะให้มันขาวโบ๊ะเหมือนผีหลอกมันก็ว่าแม่นในมันก็ต้องมีมั่งแหละสีแทนสีนู่นสีนี่ก็ทำใจไปแล้วเฮาก็เฮ็ดแต่ว่าผิวให้มันสีผิวสีไม่ว่ามันจะสีอะไรก็ขอให้มันดูสุขภาพดีพอแล้วเนาะแต่ว่าอันฟ้านี่พยายามผู้ใดมีครีมดีๆมาให้คุณยายทดลองใส่ดูขันมันใส่ดีสิโฆษณาให้นะคะ เอาคลิปนี้ก็ ซ้ำนี่เนาะค่ะอันน้องทองดีหลับแล้วนะคะน้องทองดีเห็นไหมคุณยาย จะได้ใส่ไม้ปอกหมอนผ้านวมนี่ทองดีหลับแล้วทองดี อ้าวซ้ำนี่เด้อจ้าคุณยายกลับมาเว้าเล็กๆน้อยๆให้ เป็นอัน เขาเรียกว่าประสบการณ์สอนน้องจิประสบการณ์สอนน้องๆที่อยากจะมีสายฝอหรือพี่ๆที่อยากจะมาสายฝอนะก็ เตรียมทำใจเนาะมันต้องเจออะไรมั่งมันบ่แม่นว่าฝรั่งเจอกันปุ๊บไปขอคุณแต่งงานมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนคุณต้องผ่านอะไรมั่งคุณจะต้องเจออะไรมั่งกว่าคุณจะมาได้ แต่งงานแล้วมันก็บ่เป็นจบได้สูมันก็จะต้องนะ มันก็จะไปของมันนั่นแหละมันก็คือผัวไทยนั่นแหละ เอาซ้ำนี่แหละเด้อจ้าสิไป เฮ็ดความสะอาดบ้านมื้อนี้ได้เวลาเฮ็ดความสะอาดบ้านแล้วนะเอาขอบคุณที่ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามคุณยายกดไลค์กดแชร์คุณยายในเด้อคันว่า ผู้ใดชอบที่สไตล์คุณยายเว้าแต่ว่าคันบ่กดไลค์กดแชร์บ่หยังก็บ่เป็นหยังค่ะคุณยายก็บ่ว่านะคุณยายก็ไปของคุณยายเรื่อยๆแหละไม่ได้คิดว่าจะต้องไปโด่งไปดังอะไรอย่างนี้นะคะก็ นะ ก็ไปขำๆแหละเว้าขำๆติดตลกแน่มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็ไปหัวๆไปแหละเนาะสไตล์คุณยายทิพย์นะคะเอาสำนีก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ความสัมพันธ์ที่ดันจะเลิกแบบนี้จะหนีก็เปล่าดี แต่บอกเลยฉัน ไม่อ่อนสอน Yeah. One, two, three, solo. Yeah.
Yeah. One, two, one, two.
จะจงฉันไว้ทำมาคือเปาะอะไร มาสะใจ ซีลี
เมื่อเธอมีเขา
แล้วสุขมาฉันไว้
แล้วจะจงฉันไว้ ทำสำแบนและกินมะนาวสันที เมื่อความสัมพันธ์ที่ดันจะเลือกแบบนี้จะหนี้ก็เปล่านี้ เมื่อเธอมีเขา
อ้าวเสร็จแล้ว ความสะอาดห้อง
แล้วจะจงฉันไว้ทำมา
ทำมาคือเปาะอะไร
เมื่อเธอมีหัวใจ
เสร็จแล้วเนาะจ้ะ
ฉันก็ขอจากไกลแบบนี้
อ้าว ความสะอาดข้างล่างเสร็จแล้วนะคะเราก็ขึ้นมาข้างบน
เขา